ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสเตอร์หน้าหลังและเทคนิคการตัดโซ่รถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i กันนะครับ ครับขั้นตอนแรกตั้ง stand คู่หลังก่อนนะครับแล้วทำการขันฝาครอบโซ่ออกโดยจะใช้บล็อกเบอร์ 8 ขันทวนเข็มนาฬิกาจะมีทั้งหมด4ตัว ยกขึ้นแล้วดึงออกมา ขั้นตอนต่อไปทำการเข้าเกียร์หนึ่งไว้นะครับเพื่อให้ล้อมันล็อกก็จะขันคลายน็อตออกได้ง่ายนะครับ ต่อไปทำการคลายน็อตสเตอร์หลังก่อนนะครับโดยจะใช้บล็อกเบอร์ 14 ขันคลายทวนเข็มนาฬิกาไว้ก่อนทั้ง4ตัว หลังจากนั้นทำการใช้คีมกดกิ๊บล็อกโซ่ออกก่อนนะครับ แล้วเขี่ยมันออกมา ดึงแผ่นล็อกออก ถ้าถอดไม่ออกให้หมุนโซ่ไปที่สเตอร์แล้วใช้ค้อนกระแทกออก ดึงออกมาเลยครับ ครับต่อไปทำการถอดฝาครอบสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับโดยจะใช้บล็อกเบอร์ 8 ขันทวนเข็มนาฬิกาจะมีทั้งหมด2ตัว ครับถอดออกมาเลย ต่อไปทำการขันน็อตสเตอร์หน้าเบอร์ 12 ออกทวนเข็มนาฬิกาทั้ง2ตัวเลยไม่ต้องกลัวว่าล้อจะตามเพราะได้ทำการเข้าเกียร์หนึ่งไว้แล้ว หลังจากนั้นหมุนแผ่นล็อกแล้วดึงออกมา ทีนี้ให้ถอนเกียร์เป็นเกียร์ว่างเพื่อที่จะได้มีระยะฟรีแล้วดึงสเตอร์หน้าออกมาครับ ลากโซ่ออกมาเลยครับ ตัวโซ่ใหม่ที่นำมาติดตั้งจะเป็นย่อ v-ormax นะครับ ถัดไปสเตอร์หน้าและหลังจะเป็นย่อ Hero สเตอร์หน้าจะเป็นเบอร์ 428 14 ฟัน ส่วนสเตอร์หลังจะเป็นเบอร์ 428 34 ฟันนะครับ นำสเตอร์หน้าของใหม่สวมเข้าไปให้สุดเลยครับ ต่อไปสวมแผ่นล็อกเข้าไปแล้วหมุนตำแหน่งให้ตรงรู นำน็อตสวมเข้าตามเข็มนาฬิกาไปก่อนทั้ง2ตัว เดี๋ยวเราค่อยมาขันให้แน่นตอนท้าย ต่อไปใช้บล็อกเบอร์19สวมเข้าไปที่น็อตแกนล้อใช้ประแจเบอร์14จับล็อกไว้เพื่อกันน็อตตามแล้วทำการขันน็อตเบอร์19ออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ ดึงหางปลาออก แล้วใช้ค้อนกระแทกดึงแกนล้อออกมานะครับ ถอดเฉพาะตัวสเตอร์ออกมานะครับ ต่อไปทำการขันน็อตเบอร์14ออกทวนเข็มนาฬิกา มันจะมีทั้งหมด4ตัว ที่มันขันออกง่ายเพราะเราได้ทำการคลายน็อตไว้ก่อนแล้ว นำสเตอร์ของใหม่มาติดตั้งเลยครับ สวมน็อตเข้าไปก่อนทั้ง4ตัว และทำการขันตามเข็มนาฬิกาให้พอตึงก่อน เดี๋ยวเราจะมาขันให้แน่นตอนที่ชุดสเตอร์สวมเข้าไปที่ล้อ ต่อไปนำบูทดุมสเตอร์หลังสวมเข้าไปด้านในให้ถูกต้อง และสวมบูทหลังซ้ายไว้ด้านนอก แล้วนำมาติดตั้งที่ล้อ ยกล้อขึ้นในตรงรูแล้วสวมแกนล้อเข้าไปพร้อมกับหางปลา ให้อยู่ระดับกลางๆก่อน แล้วคลายน็อตหางปลาออกให้หมด ต่อจากนั้นสวมบูทหลังขวาเข้าไป ใช้ค้อนกระแทกเบาๆ หลังจากนั้นเล็งให้ตรงรูแล้วใช้ค้อนกระแทกแกนล้อเข้ามาให้สุด
ไม่ตรง นั่นแหละ
สวมหางปลาเข้าไปเลยครับ แล้วสวมน็อตเบอร์19เข้าไปให้สุดแต่ไม่ต้องขันให้แน่น คลายน็อตที่หางปลาออกมา แล้วดันล้อเข้าไปให้สุดครับ หลังจากนั้นสวมน็อตที่หางปลาทั้งสองตัวเข้าไปให้สุดแต่ไม่ต้องขันก่อน นี่คือตัวโซ่ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวกิ๊บล็อกออกมาก่อนนะครับ แล้วถอดตัวข้อต่อออก สวมจากสเตอร์หลังแล้วไล่ไปด้านหน้า ให้มันมาชนกัน วิธีตัดโซ่ให้เหลือข้อมาสักนิดเพราะยังสามารถตั้งโซ่ได้อีกเยอะ เดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์ตัดโซ่นะครับ ให้หมุนตัวล็อกเข้าไปก่อน แล้วใช้ประแจเบอร์19ขันให้แน่น ต่อไปก็จัดเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าโซ่จะขาด เรียบร้อย ขันตัวล็อกออก แล้วหมุนออกมาเลยครับ ต่อไปก็ทำการติดตั้งโซ่นะครับ สวมตัวต่อโซ่เข้าไปก่อน สวมแผ่นรองแล้วใส่กิ๊บล็อก หมุนโซ่ไปพื้นที่ว่างจะทำได้ง่ายกว่า โดยผมจะใช้คีมบีบเข้าไป ต่อไปทำการล็อกล้อโดยขันน็อตตั้งเบรกเข้าไปจนกว่าล้อจะไม่สามารถหมุนได้ เพราะเราจะทำการกวดขันน็อตสเตอร์หลังให้แน่น แล้วก็คลายน็อตตั้งเบรกแล้วหมุนล้อและขันให้ล็อก ขันให้แน่น คลาย หมุนล้อ ล็อก ขัน ทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะครบทั้ง4ตัว โอเค เรียบร้อยครับ มาต่อที่สเตอร์หน้าขันให้แน่นทั้ง2ตัว และก็คลายน็อตตัวตั้งเบรกให้เป็นปกติ ขั้นตอนต่อไปจะทำการตั้งโซ่นะครับ ใช้ประแจปากตายเบอร์10ขันน็อตหางปลาตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆทั้งสองข้าง จนกว่าโซ่จะเริ่มตึง ขันให้โซ่อยู่ประมาณนี้พอตึงครับ และก็เช็คดูขีดกำกับว่ามันตรงกันทั้งสองข้างไหม ต่อไปทำการขันน็อตแกนล้อเบอร์19ตามเข็มนาฬิกาให้แน่น โดยใช้ประแจเบอร์14จับล็อกน็อตอีกตัวไว้ สวมน็อตเพิ่มไปอีก1ตัวที่หางปลาทั้งสองข้างเพื่อการคลายของน็อต ขันพอตึง หลังจากนั้นทำการหยดน้ำมันโซ่ไม่ต้องมากนะครับ ต่อไปติดตั้งฝาครอบสเตอร์หน้าให้เรียบร้อย สวมน็อตเข้าไปก่อนแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกา ขันให้พอตึงมือพอนะครับทั้งสองตัว ตามด้วยฝาครอบโซ่สวมตัวบนก่อนนะครับ สวมให้ตรงล็อก และสวมน็อตเข้าไปแล้วขันให้แน่น ตามด้วยฝาครอบโซ่ตัวล่าง สวมน็อตเข้าไปแล้วขันให้แน่น และขั้นตอนสุดท้ายทำการเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยของระบบเบรก ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ